สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเที่ยววัดพระแท่น อยู่บ้านแดงตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นวัดใหญ่สวยงาม แห่งหนึ่งวันเดาะ ผู้ใดบ่เคยมากอะวันหยุดวันหยังกะแวะมากราบไหว้ครับ ตรงข้างหน้าวัดเพิ่นก็สวยงาม เพิ่นเป็นรูปสัตว์รูปหยัง อยู่นำขอนไม้นั่นละ มาครับ มากราบไหว้พระแท่น เข้ามาวัดก็สิได้เห็นโดดเด่นก็ หลวงปู่พิบูลล่ะครับรูปปั้นเพิ่นสูงโดดเด่นเลย คนก็ทยอยมากราบไหว้ เดี๋ยวสิพาย่างรอบวัดเบิ่ง มันมีหยังสวยงามแน่ คนก็ทยอยมากราบไหว้ล่ะครับ มันก็สิมีหม้องกราบไหว้อยู่ดอกอยู่หม้อง หน้ารูปหลวงปู่นั่นล่ะ คนก็มากหากราบไหว้ธาตุไหว้หยัง ตาม ศาสนาพุทธเนาละ วันหยุดวันหยังก็มาอยากกราบไหว้ อาจจะมี กระดูกของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่นำหมู่นี้ ถึงเวลาวันหยุดวันหยังก็มาหากราบไหว้ อยู่ในวัดแห่งนี้ละ ซุมบ่มีญาติ พี่น้องหรือมีธาตุกระดูก ก็มาเข้ามาไหว้ได้ครับ แวะมาครับ อยู่อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีล่ะครับ ตำบลบ้านแดงอยู่บ้านแดงนั่นละ โดดเด่นครับมาง่ายๆมาเขา อำเภอพิบูลรักษ์เขามาก็เลี้ยวซ้ายน้อยหนึ่งก็แม่นแล้วไปมาสะดวกครับ มาครับมากราบไหว้ หลวงปู่พิบูล ในบริเวณวัดเพิ่นก็สวยงาม มีศาลานั่นศาลานี่ ให้เฮาเข้าไปเบิ่ง เที่ยวจนเมื่อยแล้วครับ วัดนี้ใหญ่อยู่ มันมีสอง ข้างนี่ครับมันสิมีถนนผ่ากลางอยู่สองข้าง นี่ก็เดินรอบมาเนี่ยก็จะเป็นหอระฆัง สวยงาม มาครับมากราบไหว้ หม้องนี้ก็สิ เลี้ยวขวาเนี่ยมันก็สิเป็นทางเข้าไปไหว้พระแท่น พระแท่นเก่าล่ะครับยังอยู่ มากราบไหว้ครับ เป็นแท่นพระล่ะครับ ที่มาของวัดพระแท่นก็คือแท่นพระเก่า อันนี้ก็ในโบสถ์ครับในโบสถ์ โบสถ์เพิ่นก็สวยงามโล่งร่มเย็น มีพระประธานตั้งอยู่องค์ใหญ่ ไว้ให้กราบไหว้ นี่คือในโบสถ์นะครับ สวยครับ ผู้ใดอยากมา นั่งสมาธิ สงบจิตสงบใจก็มาครับ สวยงาม ก็จะมีรูปปั้นหลวงปู่วิบูลย์นั่นละเด่นๆนี่จับไม้เท้าไม้หยังอยู่นี่ กับพระประธาน สวยงามครับเพิ่นก็ตกแต่งลวดลาย เพดานมันก็ได้ นี่ประดิษฐ์ประดา ลวดลาย เฮ็ดให้สวยงามครับในโบสถ์ร่มเย็น นี่ก็คือพระแท่นครับพระแท่น นี่พระแท่นเก่าแก่ยังอยู่ครับ คนก็แวะมากราบไหว้เห็นว่าครับดำๆสีเทาๆนั่นแหละคือแท่นคือพระแท่น เป็นพระแท่นเก่าแก่นะครับ มาครับมากราบไหว้ ข้างๆก็จะเป็นศาลาเก่าครับ นี่ก็หอระฆังเพิ่นอยู่ข้างๆศาลาเก่าล่ะแต่เพิ่นก็บ่ทันได้นั่นลง เพิ่นก็บ่ได้ เฮ็ดลงครับเป็นศาลาโรงธรรมครับ ของหลวงปู่พิบูลนั่นล่ะ เวลาญาติโยมมา ก็สิมาศาลานี่ล่ะสมัยตะกี้ เพิ่นก็สิมีธรรมาสน์เก่าครับ แสดงธรรม เทศนาธรรมให้ญาติโยมฟังว่าต่อ นี่คือศาลาเก่าเพิ่นเดี๋ยวจะขึ้นภาพขึ้นไปเบิ่ง เดินไปก็ อันแอดอันแอดนะครับขึ้นไป ก็ย้านแต่มันพัง แต่มันก็ขึ้นไปได้อยู่ดอกเป็นไม้เก่าสมัย โบราณเสาก็เป็นเสาไม้ นี่คือธรรมาสน์ครับ ธรรมาสน์ไว้ให้ เทศนาให้ญาติโยมฟัง สวยครับ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ก็ยังงามอยู่ มีลวดลายสวยงาม ทุกมื้อหาเบิ่งยากครับ ธรรมาสน์เก่า นี่ พระหลวง หรือหลวงปู่พิบูลมันก็จะขึ้นหม้องนี้ละ แล้วก็เทศนาธรรมให้ญาติโยม เจ้าบ้านเนี่ย รับฟัง อาจจะเป็นทุกวันพระวันหยังไปสบายไปละ หรือเทศกาลงานบุญใหญ่ๆนี่ครับยังสวยงามสลัก สมัยเก่าธรรมาสน์เพิ่นว่า ยังคงรูปสวยงามอยู่ ผู้ใดวันหยุดวันหยังก็แวะมาชมครับสวยงามอีหลี เป็นวัดที่ใหญ่แห่งหนึ่ง ของจังหวัดอุดรนี่ล่ะ นี่หาลางหม้องก็ชำรุดก็มีหม้องฐานเพิ่น แต่เพิ่นก็สิบ่ใช้แล้วล่ะแต่ว่าก็อนุรักษ์ไว้ ลวดลายแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้งามอีหลี มาครับมากราบไหว้ มาเที่ยวมาสักการะ วัดพระแท่น พื้นไม้เสาไม้ก็ยังเป็นของเก่าอยู่ เดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งก็สิมีเป็น องค์พระใหญ่อยู่หั่นก็ เป็น สถาน ภายในวัดนั่นละให้คนมากราบไหว้ เป็นรูปฤาษี พระประธานใหญ่ องค์พระเต็มรอบวัดแล้วครับ อยากไหว้มองหันมองนี้ก็มาครับเดินเมิดมือพุ่นละ วัดนี้วัดใหญ่อยู่ จนบรรยายว่าถือพุ่นละมันหลาย แม่นางธรณีก็สวยงาม มาเนี่ยก็จะเป็น ศาลหลวงปู่ละ สมัยก่อนน่ะมั้งเพิ่นสิเฮ็ดไว้นี่ก็สิบ่ใหญ่ปานใด มันจะอยู่ฝั่งหนึ่ง นี่พญางูใหญ่สองตัวเฝ้าไว้ อีกหนึ่งก็สิเป็นรูป พุทธเจ้า มีลิงเอา รังผึ้งมาให้ มาถวาย อาจจะเป็นปางใดบ่รู้ สัตว์ป่าก็เอา เนี่ยมาถวายมันละ เป็นปางนั้นภาคนั้นภาคนี้ของพระพุทธเจ้านั่นละ นี่สร้างก็มาถวายดอกไม้ ลิงก็มาถวายน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย มาครับ มากราบไหว้ วัดพระแท่น ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรัตน์ จังหวัดอุดรธานีครับอันนี้มุมภาพสูงมันก็จะเห็นโดดเด่นแหละครับ รูปหลวงปู่พิบูล ถือไม้เท้าสูง โดดเด่นครับ มาครับมากราบไหว้ เบิ่งรอบๆวัดเพิ่น มุมสูงก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ผู้ใดบ่เคยมาวันหยุดวันหยังก็แวะมากราบไหว้ครับ เป็นวัดที่ น่า สักการะบูชา กราบไหว้ขอพร เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง มาครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อ สวัสดีครับ